พี่น้องจ้านี่ก็เป็นศาลเจ้าเด้อจ้าทางขึ้นบันไดศาลเจ้า สูงแฮงจ้าข้างหลังว่าพี่น้อง เป็นทะเลจ้าทะเลแบบใหญ่มาก ทะเลสวยมากทุกคน แถวนี้ก็จะเป็นเขตทะเลทั้งเหมือนเลยนะจ้าแกมุงกระยางขึ้นมาหลายสันแท้มันเป็นรอยสันของพี่น้อง สูงแฮง อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าศาลเจ้าที่อยู่บนเขาจ้าสวยมากก็เป็นครั้งแรกที่แกบุ๋มเพิ่งขึ้นมา มึงขึ้นบันไดยางขึ้นมาจ้ะ สวยมากทุกคน เดี๋ยวสิเข้าไปไหว้ศาลเจ้าจ้า
ศาลเจ้าญี่ปุ่นก็คือวัดของคนญี่ปุ่นนั่นเองจ้า ศาลเจ้าแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บนภูเขา ข้างล่างก็เป็นถนนเส้นหลัก สำหรับคนที่สัญจรไปมาก็จะขึ้นมากราบไหว้ขอพรอยู่นี่ล่ะจ้า บรรยากาศเงียบสงบท่ามกลางธรรมชาติ เหลียวลงไปทางล่างก็เป็นทะเล บรรยากาศดีเงียบสงบ อากาศก็ดีดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง